สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กับรถที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเลยนะครับสำหรับค่าย Volvo ครับกับเจ้าคันนี้ครับ The New นะครับ Volvo XC60 Recharge ครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นรุ่น Inscription ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับให้รถทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ดีไซน์เปลี่ยนยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ XC60 ที่เรานำมารีวิววันนี้เป็นรุ่น Inscription นะครับซึ่งเป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลย ดีไซน์อย่างแรกที่เราเห็นได้เลยก็คือเขาเน้นโครเมียมมากเลยครับ มันจะมีเยอะไปหมดเลย กระจังหน้าครับ มันกระจังหน้าแบบ Specific Inscription แล้วก็คาดตรงกลางในโลโก้ Volvo ใหญ่ๆนี่เลยครับ และคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบกล้อง 310 องศาด้วยครับ และด้านในนะครับถ้าเรามองเข้าไปดูนะครับจะเป็น Dynamic Grille นะครับซึ่งสามารถเปิดปิดเพื่อให้ลมเข้าไปได้ แล้วก็ปิดได้เวลาที่อยากจะมีความลู่ลมมากขึ้นครับไฟหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เลยนะครับสำหรับ XC60 รุ่นนี้ครับซึ่งเขาจะเรียกว่าไฟหน้า Thor Hammer นะครับถ้าใครดูแบบด้านข้างครับจะเหมือนค้อนตอเหมือนกันนะครับเป็นรูปตัว T อย่างนี้เลยครับสวยมากๆเลยครับและด้านในครับจะเป็นระบบ Full LED System นะครับจะแบบว่ารวม LED ทั้งหมดรวมมาในนี้เลยไม่จำเป็นต้องมีไฟตัดหมอกแยกด้านล่างนั่นเองครับ ต่อมาถึงด้านข้างนะครับดีไซน์จะเข้ากันได้ดีมากครับรวมไปถึงล้อนะครับที่ให้มากับ Volvo รุ่น Inscription นะครับจะเป็นล้อขอบ 19 นั่นเองครับพร้อมกับแก้มยางที่หนามากครับถึงแม้จะเป็นล้อ 19 แล้วยังมีแก้มยางที่หนาอยู่นะครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นรุ่น Recharge นะครับจะมีช่องชาร์จมาให้ด้านในครับถ้าชาร์จที่ตู้ในห้างเลยแบบนี้นะครับจะใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงครับแต่ว่าถ้าอยู่บ้านแบบนี้จะอาจใช้เวลาถึง 8-10 ชั่วโมงนั่นเองครับ ด้านข้างครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เป็นรุ่น Inscription เนาะก็จะเน้นโครเมียมเยอะมากๆเลยครับและด้านบนก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับและไฟเลี้ยวยังเป็น LED อีกด้วยครับ พร้อมกับกล้อง 310 องศาที่อยู่ด้านใต้หูกระจกนั่นเองครับ ด้านท้ายของ XC60 Recharge ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับในรุ่นอัปเกรดเดนี้ก็จะไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับเป็นดีไซน์แบบ L นะครับสวยมากๆด้านหลังนี้และเราจะเห็นได้ว่าคันนี้จะเป็นรุ่น Inscription หรือ R Design จากโครเมียมหรือว่าความเป็นสีดำแล้วก็ความสปอร์ตนั่นเองครับพอเวลาเราเปิดขึ้นมาด้านหลังนะครับ ด้านล่างยังมีช่องเก็บสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็จะเป็นแบตอะไรพวกนี้แล้วก็ซับวูเฟอร์ของเครื่องเสียงคันนี้ก็อยู่ด้านหลังด้วยครับคันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะลงไปได้นะครับเวลาพับลงไปแล้วนี่จะมีที่เก็บของกว้างขวางมากๆเลยครับผลักของเข้าไปด้านหลังอย่างง่ายดายเลยครับ ขึ้นมานะครับอย่างแรกที่เรารู้สึกได้เลยนะครับก็คือความมินิมอลิสต์ของห้องโดยสารของคันนี้นะครับก็จะมีปุ่มน้อยมากนะครับบนแดชบอร์ดนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายดายด้วยนั่นเองครับวัสดุที่เขาเลือกใช้นะครับดีมากๆเลยนะครับเป็นหนังนะครับด้านบนนี่และด้านล่างนี่เป็นไม้นะครับและคันนี้นะครับยังคงความมินิมอลิสต์ได้ดีมากๆครับตั้งแต่ด้านซ้ายไปด้านขวาของ cabin เลยนะครับแอร์จะเป็นดีไซน์เดียวกันหมดเลยครับด้านซ้ายตรงกลาง และจอตรงกลางนี่ก็เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ยังคงความใช้งานได้ง่ายดายนะครับ มี Google Assistant นะครับ แล้วที่ผมชอบมากๆเลยก็คือมี Google Map built in มากับรถเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ครับ เวลาจะไปไหนก็แค่ input destination ได้เลย หรือว่าใช้ Assistant นะครับ คันนี้เป็น Assistant ของ Google นะครับ ก็จะดีมากๆ เวลาเราพูดอะไรลงไปเนี่ย มันจะตอบเร็วมากๆ เหมือนโทรศัพท์เราแบบนั้นเลยครับ และด้านล่างนี้ครับยังมีช่องชาร์จเป็น wireless charger มาให้นะครับ เป็น Qi wireless charger ก็วางชาร์จลงไปได้ใช้งานง่ายได้มากเลยครับ และนี่ครับเป็นหนึ่งใน design feature ของ Volvo นะตอนนี้เลยครับ ก็คือเป็นเกียร์คันคริสตัลนะครับของ Orrefors Sweden นะครับสวยมากๆเลยเป็นคริสตัลทั้งอันเลยนะครับ ที่สตาร์ทก็จะแตกต่างจากแบรนด์อื่นหน่อยนะครับ จะเป็นที่หมุนแทนที่เป็นที่กด push start เหมือนรุ่นอื่นๆครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนเล็กน้อยครับทำให้ดูminimalist มากขึ้น แล้วก็คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Auto Pilot with Steering Assist นะครับ เวลาเราขับบนทางด่วนนะครับ มันจะขับให้พร้อมกับ Jam Assist นะครับ เวลารถติดอะไรอย่างนี้รถมันก็จะจอดให้เอง โดยที่เราไม่ต้องจับคันเร่งหรือว่าเบรกเลยนะครับ ก็แค่จับพวงมาลัยไว้ให้รถขับไปเอง ช่วยเวลาเหนื่อยๆได้อย่างดีเลยครับ และด้านหน้าคนขับนี้ครับยังมีจอที่ใหญ่มากๆเลยครับ เป็น Instrument Cluster แบบ full size เลยครับ คมชัดมากๆ และเวลาเรากดปุ่มนี้ลงไปนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น Google Map ด้านหน้าเลยครับ สวยมากๆเลยครับ อย่างแรกที่เราสังเกตได้นะครับ เวลาขึ้นมาบน XC60 คันนี้เนี่ยซันรูฟอันใหญ่นะครับข้างบนเลยบานใหญ่มาก ส่งแสงเข้ามาด้านในครับเพื่อทำให้รถรู้สึกโปร่งมากขึ้นเนาะแล้วก็นั่งสบายมากขึ้น รวมไปถึงคันนี้นะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังพิเศษของสวีเดนนะครับจะรู้สึกนั่งสบายมากๆนะแต่ไม่สามารถเอนได้นั่นเองครับ มีพวกเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียงรุ่นท็อปของ Volvo นะครับจะเป็น Bowers and Wilkins ครับซึ่งเสียงดีมากๆครับ ด้านหลังนี่มีช่องแอร์มาให้ครับอยู่ตรงข้างๆนี่ทั้งสองฝั่งเลยครับเป็นช่องแอร์และด้านล่างครับยังมีที่ชาร์จครับเป็น USB Type C 2 ช่องเลยนะครับด้านหลังนี่แล้วก็มีที่วางแขนมาให้ด้วยครับ แล้วก็มีนี่ครับเป็นที่วางแก้วนะครับอยู่ใน armrest เลยครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ อย่างแรกผมเห็นเลย แปลกใจนิดนึงทำไมเครื่องมันเล็กจังนะครับ เครื่อง 2 ลิตร 4 สูบครับ supercharge และ turbocharge พร้อมกัน และมีมอเตอร์ไฟฟ้าวางอยู่ที่ล้อหลังนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Drive E กำลังสูงสุดเนี่ยที่ออกมานะครับจากล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยอยู่ที่ 407 แรงม้าครับ และแรงบิดอยู่ที่ 640 นิวตันเมตรครับ คันนี้นะครับทำเวลา0ถึง100 ได้เพียง 5.3 วิเท่านั้นเองครับ แต่ว่าวิ่งต่อไปถึงแค่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าสวีเดนเนี่ยเขา limit มาว่ารถห้ามเกินประมาณนั้น เขาก็เลย limit ไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็จะเป็น electronically limited เราก็จะไม่สามารถขับเกินนั้นได้ แต่ผมว่าก็ยังเร็วอยู่นะครับสำหรับถนนประเทศไทยอย่างเรานี่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Volvo XC60 Recharge T8 Plug-in Hybrid All Wheel Drive Inscription ครับ ผมว่าคันนี้นี่มีค่าตัวที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ อยู่ที่ 3.49 ล้านบาทนั่นเองครับนี่ที่เขาจัดมาออปชั่นเต็มสุดๆไปเลยครับดีไซน์ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยทำให้รถดูทันสมัยตามเทรนด์มากขึ้น ด้านในเปลี่ยน infotainment หน่อยนะครับเป็น Android แล้วใช้งานได้ง่ายมาพร้อมกับ Google Map ดีมากๆครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Volvo XC60 คันนี้นะครับหรือ Volvo รุ่นใดๆครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Volvo ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากติดตามรายการของเราด้วยครับด้วยที่ช่องทางด้านล่างเลยครับนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ